สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ชิม
ชิว Channel นะคะ
วันนี้อีกหนึ่งวันที่เราจะมาพาลุยเมนูเด็ดของเรานะคะ ที่นี่ริมแม่น้ำริมแม่น้ำท่าจีนนะจ๊ะ มากินกันเลยเป้เป้ตรงหน้าน่ากินไหม
เอา basic basic ก่อนเลยอย่างแรก
อันไหนอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไร ปลาคังลวกจิ้มนี่ปลาคังลวกจิ้มนะ เราจะไม่เน้นข้าวนะจ๊ะ เราจะไม่เน้นข้าว นี่
น้ำจิ้มน่ากินมาก
นี่เลย ว้าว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 มันต้องมีผักด้วยสิ
โอ้
มันต้องมีผักด้วยสิ นี่ นี่นะปลาคังลวกจิ้ม อืม อืมแซ่บเนาะแซ่บป่ะ
อร่อย น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยนะ เป็นซีฟู้ดที่อร่อยใช้ได้เลย แบบกลมกล่อมนะคะ ไม่ได้แบบจี๊ดแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เอาอีกคำนึงใช่ไหมโอเค
คำเดียวไม่พอ
ครับมือไม่พอ เราจะไปต่อแล้ว อร่อยใช้ได้เลยอ่ะเยี่ยม เราไปที่ผัดฉ่าดีกว่า อันนี้ก็ยังอยู่กับปลาคังนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะเด็ดนิดนึงปลาคังเมนูนี้จัดไปเต็มๆทั้งพริกทั้งสารพัดเลยนะฮะ ใส่เข้าไปเลย อือหือ
อืม
อืมเด็กกินได้
เผ็ดตั้งแต่เมนูแรกแล้ว
เมนูเผ็ดเหรอ
ใช่ใส่น้ำจิ้มเยอะเมื่อกี้
ไม่เผ็ดเลย เหรอ ไม่เผ็ด อร่อย
นุ่ม
นุ่ม อืมปลานุ่ม ทีนี้แมลงวันใต้ยุ่งกับเราด้วย แต่ว่า บรรยากาศยามเย็นเนาะเราต้องมาที่ริมแม่น้ำเราก็ต้องกินกุ้งใช่ไหมอันนี้เขาเรียกกุ้งอะไร กุ้งราดซอส
มะขามเปียก
เอากุ้งราดซอสมะขามเหรอ
ใช่หรือเปล่า
ว้าว ดูตัวสิ ดูตัวดิเพื่อนๆ ตัวดิ มันต้องกิน มันต้องกิน
ตัวเบลเลอร์
โอ้ยเนื้อนุ่มมากเลยอะเนื้อแบบ ใช้มือนะคะ ใช้มือนะคะ ว้าว
อืม
เขาทำยังไงนะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อืมไม่ผักใจต้องกินปนๆกันไปอย่างเงี้ย
กุ้งตัวโต
ใช่กุ้งตัวโตๆอืมก็อืมเป็นไง อร่อย กุ้งก็สดนะ กุ้งก็สดเนาะใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าใครไม่เผ็ดสะใจนะ ลูกโดดเข้าไป สาวแซ่บ ไม่ได้จะเผ็ดมากไหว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 
รอดผ่าน
เมนูไหนต่อ นู่นนู่นนู่น
ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูมาเป็นตัวครับ อือหือ น้ำจิ้มด้วย เราจะไม่ราดเนาะ
ไม่
เราจะกินแบบนานๆจะได้กินแบบไม่เซ็ง อืม
โอ้ย
อืม ปลาดุกฟู มันต้องมีน้ำจิ้มเครื่องเคียงด้วยอย่างนี้จ้ะ น้องกินได้ไหม
ได้
อืม อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอีกแล้ว
น้ำจิ้มน้ำยำอร่อย
น้ำจิ้ม
เราจะกินปนๆกันไปเราจะกินปนๆกันไป เดี๋ยวเมนูตบท้ายน่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนู เนาะ อันนี้เอาต้มยำ ต้มยำปลาทู ที่นี่เขาเก่งนะที่นี่เขาเก่งนะ อือหือ ต้มยำปลาทูเป็นตัวๆอย่างนี้นะ แซ่บน้องชิมไหมปลาทูชิมไหม เดี๋ยวชิมชิมน้ำซุปก่อน อืม ร้านนี้ ร้านนี้ใช้ได้เลย นี่ ครัวชวัลนะคะ อยู่ตีนสะพาน ข้ามแม่น้ำนครชัยศรี เส้นปิ่นเกล้านครชัยศรีไม่ผิดหวังเข้ามาเลยเลยบรรยากาศดีมากนะ
กุ้งอร่อยมาก
อร่อยไหมติดใจกุ้งใช่ไหม แม่ไก่ก็ต้องติดใจ
จะหมดไหม
หมดไม่เหลือ
อืม
อันนี้ติดใจต้มยำต้มยำอืมกินปนกันไปเลย อือหือ คิวต่อไปต้องเป็น ต้องเป็น
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ มาเลยครับขอบคุณครับมาแล้วหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะกินไหนดี จริงๆหมูสะเต๊ะมันต้องติดมันหน่อยไหม
มันแผลบเลย
น้ำแบบ <laughs> น้ำจิ้มเขาน่าอร่อยมาก เพื่อนๆค่ะ ชุดเดียวไม่พอนะคะบอกก่อนถ้ามาที่นี่แล้วชุดเดียวไม่พอ
ตะกี้มี background นะหมดไปชุดหนึ่ง
<laughs> อันนี้คือต้องเติมต้องเติมนะ
หืม
กินปนกันปะปนกันปะ ชิมชิล Channel จะพาไปชิมตรงไหนที่อร่อยเราจะพาไปชิมเพื่อนๆมีร้านแนะนำนะคะบอกพวกเรานะคะบอกพวกเราเราจะตามไปชิมให้ถึงที่เลย เข้าใจไหมอืม
ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่พร้อม <laughs> กินเล่นเต้นเที่ยวต่อไปจากพวกเราชิมชิล Channel อืม กลับมากลับมาที่ ผัดฉ่า
ดูช่อง TikTok
ตอนท้ายตอนท้าย
แม่ไก่นะจ๊ะ แม่ไก่นะคะแม่ไก่พลังวาทะเงินล้านออนไลน์อ่ามาเจอกัน อืม
พูดด้วยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ช่อง TikTok
พูดให้
พูดดิว่าทำอะไรตอนเนี้ย
อืม ตอนนี้ในช่อง TikTok ไลฟ์ทุกวัน สิบโมงครึ่งนะคะพบกันในช่อง TikTok แม่ไก่พลังวาทะเงินล้านออนไลน์
ฝากติดตามด้วยนะคะ
นะ ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืม อือมันเยอะจัดจนกินไม่ถูกตอนนี้ กินเล่นเต้นเที่ยวกับช่อง TikTok นะจ๊ะ อืม เรียบร้อยผลงานพวกเรานะคะวันนี้อีกหนึ่งมื้อที่เรามาลุยกันริมแม่น้ำเป็นไงเกลี้ยง
อร่อยทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอแต่นี่นะชอบอันนี้มากกว่านะ
ใช่ กินเยอะมาก
หมูสเต๊ะจัดไปสองชุดค่ะนะคะ
ใช่
แล้วก็ผัดฉาทุกอย่างเอาเป็นว่าฝีมือพวกเราเกลี้ยงค่ะคลีนนะคลีนค่ะนะคะ
ยังไงก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กด
แล้ว
subscribe ให้ช่อง YouTube ชิมชิล Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม TikTok ชื่ออะไรคะ
TikTok แม่ไก่พลังวาทะเงินล้านออนไลน์นะจ๊ะทุกวัน สิบโมงครึ่งค่ะแล้วพบกันนะจ๊ะบ๊ายบาย